สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Seven Six Channel เย้
เย โดยพิธีกรผู้ดำเนินรายการได้แก่ผมพี่ชินหรือชินซังครับผมและ
ไม่เกาะค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับไมโกะจังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะวันนี้
โอ้โหสบายดีมากเลยวันนี้อากาศดีๆนะครับผมแต่
อืมใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราอยู่เราอยู่ในรายการอะไรครับผม
ค่ะค่ะค่ะ รายการรายการอะไรนะคะอ๋อ
เมื่อกี้พูดชื่อไปแล้ว
ใช่รายการ Seven Six Channel นั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็นี่จะเป็นตอนแรกของรายการนะครับผมรู้ไหมเอ่ยว่ารายการเราเกี่ยวข้องกับเกมอะไรครับ
เออว่าแต่เกมอะไรเหรอคะ
นั่นนะครับผมนั่นคือเกม Tokyo Seven Sister นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเกมมือถือไอดอลแล้วก็ music game แบบใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาในรูปแบบภาษาไทยกันแล้วนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ
ดีใจมากเฮ
โอ้
้
ย
ซึ่งรายการนี้นะครับผมก็จะคอยแนะนำข่าวสารต่างๆนะครับผมไม่จะเป็นอะไรมีอะไรมาใหม่อ่า
มีข่าวสารต่างๆอีเวนต์
หรือ ใช่อีเวนต์ก็มีโปรโมชั่นต่างๆอ่าครับผมเราถึงแนะนำเกมต่างๆด้วยทุกอย่างรวมไว้ในรายการนี้ที่เดียวเลยนั่นเอง
ใช่ แล้วก็เราจะไปออกบูธที่ไหน อ่า อืม ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับผมแต่สำหรับตอนนี้นะครับผมเราบอกว่าเรามีช่วงถัดไปให้ติดตามชมกันเพราะว่าแน่นอนว่าเราต้องมีข่าวสารใหม่ๆมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับกันก่อนนะครับผม
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่ชมรายการนี้เลยนะคะ
โดยช่วงแรกของเขาคือช่วง News ครับผมจะเป็นข่าวสารใหม่ๆพร้อมหรือยังครับไหมจัง
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยพี่
โอ้ยไม่โกจังถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้ ย เย้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เซเว่น News
เย้ Seven News ค่ะ ก็ช่วงนี้เราจะมาแนะนำข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม Tokyo Seven Sister ในรูปแบบภาษาไทย ได้รับชมกันก่อนใครเลยนั่นเอง
ถูกต้องครับผมไม่ว่าจะเป็นข่าวใหม่ข่าวเก่าข่าวอะไรเราจะพูดให้หมดเลยแต่จริงๆก็น่าจะมีแต่ข่าวใหม่เนาะ
อ่า ใช่เนอะแล้ววันนี้เรามีข่าวอะไรจะมานำเสนอให้ทุกคนนะคะ
ก่อนอื่นครับผมข่าวนี้นะครับผมชินซังขอแนะนำเลยว่าเป็นข่าวที่ทุกคนต้องให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ
อืม ใช่ค่ะ นั่นก็คือ
ข่าวเกมเปิด Pre-Register แล้วนั่นเอง
โอ้ ดีใจจังเลย
ครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังก่อนถามไมโกะยังกว่า
คะ
ไมโกะจังรู้จักไหมครับว่า Pre-Register คืออะไร
เอ่อ pre-register ถ้าดูตามภาษาอังกฤษ
อืม
register ก็คือลงทะเบียนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ลงทะเบียน
pre ก็คือก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็น
ถูกต้องครับผม ก่อนลงทะเบียนหรือลงทะเบียนก่อนก็ได้ครับผม
ก่อนลงทะเบียนอ่าใช่ เอออันไหนก็ได้เหมือนกัน
ก็คือการที่ก่อนที่เกมจะเปิดตัวคือตอนที่ทำคลิปเนี่ยเกมยังไม่เปิดตัวนะครับผมวิดีโอตอนนี้เกมยังไม่เปิดตัวเพียงแต่ว่าเราจะเปิดให้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนว่าฉันจะเล่นเกมนี้แน่ๆ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้การที่เราได้ pre-register แล้วเนี่ย เราก็ยังได้สิทธิพิเศษก่อนใครอีกเยอะแยะเลยล่ะค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่ชิน
ถูกต้อง อย่างแรกเลยนะครับผมชินสั่งเขาบอกไว้ก่อนเลยว่า สิ่งที่ทุกคนที่ลงทะเบียน Pre-Register ก่อนที่เกมจะออก อย่างแรกเลยก็คือการ์ดแบบพิเศษนั่นเองครับผมเป็นการ์ด
โอ้
limited นะครับผม
การ์ดแบบพิเศษเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
โอ
ก็จะเป็น้การ์ดของนิโคนั่นเอง
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่านิคอคือใครนะคะ
ครับผม
ก็คือตัวนี้นั่นเองตัวที่วันนี้เราคอสขึ้นมานั่นเองนะคะ
ใช่ เป็นความหายากระดับ จี เอส แ Rare
จีเอส เลยทีเดียวถือว่าแรงสูงมากเลยไหมคะ
คือ หา หาได้ไม่ได้ คือหาได้เฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้น
ใช่
หาในเกมไม่ได้
ค่ะ
เป็น limited สุดๆ
อืม
นะครับผม ก็คือถ้าเกิดใครอยากจะได้ลงเลยครับผมไป
ใช่ค่ะ
Pre-Regis ณตอนนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ที่ตามเว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ใช่ขึ้นมาแล้วก็จะเข้าเว็บไซต์ไปปุ๊บก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผม ว่าต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนั่นเอง
อืม โอ้ยน่าสนุกจังเลยอะค่ะพี่ชิน
ใช่ครับผม และไม่ใช่แค่นั้น
ตื่นเต้นมาก
เรายังมีของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายที่เป็นกิจกรรมร่วมเกี่ยวกับการ pre-register อันนี้นะครับผม สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้เลย
อืม
ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้ หรือจะติดตาม
ใช่ค่ะ
Facebook ของเราก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ครับผม ของรางวัลบอกไว้ก่อนเลยมีที่เป็น
มีเยอะมากแล้วก็ limited สำหรับของคนไทยโดยเฉพาะเลยนะ
เยอะมาก limited ยังไงไมโครจางมัน limited ยังไง แนะนำให้ฟังหน่อย
limited ก็ที่ว่าก็คือเป็นสินค้าที่ในที่ญี่ปุ่นเขาไม่มีพี่
ญี่ปุ่นไม่มี
ไม่มี
มีแต่ในประเทศไทย
มีเฉพาะในไทยโดยเฉพาะเลย
Thailand only เท่านั้นจริงเหรอ
เย้
โอ้โห อย่างนี้คือแบบต้องรีบแล้ว
ไม่ไม่รับไม่ได้แล้วพี่
ต้องรีบแล้วครับผม แล้วก็เวลามีจำนวนจำกัดด้วย
อืมใช่ค่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดเกมออกเกม launch ออกมาแล้วปุ๊บ เรา pre-register อีกได้ไหม
อืม ไม่ได้แล้วเลย
เอาแล้วดังนั้นตอนนี้นะครับผมสำคัญมาก รีบไป pre-register กันนะตอนนี้เลยสำคัญสุดๆนะครับผม
นะคะใช่แล้ว
ใช่ โอเคนะครับผม
อืม
วันนี้ก็จะเป็นข่าวล่าสุด จริงๆแล้วเราอยากจะแนะนำตัวเกมได้ว่าเป็นเกมสไตล์ไหนนะครับผม
ใช่ค่ะแต่ได้ก่อนหน้านี้คือได้ยินมาว่ามันเป็นเกมอะไรนะไอดอลแล้วก็ rhythm game ว่าเป็น music game แต่ว่าเฮ้ยแล้วมันจะมารวมกันได้ยังไงอะพี่
โอ้โห อยากจะอธิบายตรงนี้จะจะขาดแต่ว่าอยากจะขออุบไว้ก่อนนะครับผม วันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวล่ามาแรง เราต้องแนะนำเรื่อง pre-register ก่อนกลัวว่าเดี๋ยวจะชวดรางวัลกันไม่ได้
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรีบวิ่งไป
ครับผม
login แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเลยนะคะ
ดีมากไมโกะจังนะครับผม
<laughs>
แต่สำหรับช่วงนี้นะครับผมกับช่วง Seven News นะครับผมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าจ้า
อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอคะ
ไปดูกันเลยครับผม
โอเคค่ะ
มาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ
Seven Six Channel
ว้าวนะครับผม
ว้า ว
โดยในช่วงสุดท้ายนี้เราก็จะมาเน้นสรุปให้ฟังกันว่าเราจะมีอะไรกันในตอนต่อไปนะครับผม แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่พลาดกันไม่ได้เลย
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ว่าอย่าลืมไป pre-register กันที่เว็บไซต์ของ Tokyo Seven Sister Thailand ด้วยนะคะ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ใน Facebook ของเราด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ มีการอัปเดตกันทุกวันเลยนะคะ
และที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืม subscribe นะครับผม channel ของเราด้วย จะได้มีข่าวสารใหม่ๆ และดูรายการตอนใหม่ๆได้ตลอดเวลานั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะคะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือตอนหน้านะครับผม
อ่าตอนหน้าจะมีอะไรคะชินซัง
โอ้โห ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่เราจะโฟกัสเลยครับผมว่าคอนเซปต์รูปแบบการเล่นนะครับผมรวมถึงระบบต่างๆในตัวเกมมีอะไรบ้างนะครับผม
อืม โอ
ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเกมนั้นจะเป็นแนวไหนสไตล์ไหนเล่นยังไงตอนหน้าพลาดไม่ได้แน่นอนจ้า
้ จ้าแล้วเจอกันใหม่นะจ้า
ครับผมสำหรับวันนี้ผมชินซังและ
ไมโกะค่ะ
คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ั บบ๊ายบาย